ครูบาอาจารย์ได้มีส่วนในการสอบถามด้วยถ้าหากว่า มีข้อข้องใจสิ่งใด ในพระศาสนา เราอยากจะทราบ เนื้อความเนื้อหาในหลักฐานนะเราอย่าพูดว่าเอ๊ะ ผมได้ยินมาว่าอย่างนี้ ทำอย่างนี้อย่างนี้มาถูกไหมครับ ผมก็ทำมานานแล้วแล้วใครบอกล่ะ ท่านผู้นั้นท่านผู้นั้น เราต้องควรที่จะถามว่ามันตรงตามหลักในพระไตรปิฎกไหมเพราะว่า ท่านพระอาจารย์มหาสมปองเนี่ยสอนพระไตรปิฎกมา ตลอดชีวิตการบวชครับหลังจากศึกษามาแล้วทราบมาว่าสิบกว่าพรรษา ท่านก็สอนมาโดยตลอด เมื่อก่อนนี้ท่านอยู่ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ผมก็ไปกราบท่านอยู่ชมรมนิรุตติศึกษาอยู่ที่คณะยี่สิบห้า จนท่านลาออกจากวัดใหญ่ในเมือง แล้วก็มาอยู่ที่อุดรบ้านเกิดที่อำเภอน้ำสมเนี่ยนะครับ แล้วผมก็ยังไปจนตอนนี้ท่านก็สร้างวัดขึ้น เป็นหลักเป็นฐานแล้วก็มีพระไปเรียน ไปปฏิบัติกับท่านเป็นจำนวนมากแม้แต่ลูกศิษย์ที่ผมเคยบวชให้อบรมให้ก็ส่งไปเรียนกับท่าน วันนี้มีบัณฑิตมีท่านผู้รู้อยู่ต่อหน้าเราแล้ว เราก็จะมาถามในเรื่องว่าทำยังไงจะให้มั่นคงในพระศาสนานี่แหละครับ โดยเฉพาะแล้วเขาบอกว่าบุญ วาสนาบารมีครูบาอาจารย์ สงสัยไหมครับบุญมันเป็นยังไงวาสนามันเป็นยังไงบารมีมันเป็นยังไงหรือเอารวมกันแล้วทำไมต้องเรียกแยกกัน นิมนต์ท่านพระอาจารย์ได้ อธิบายเป็นเรื่องๆไป เอารวมๆก่อนครับพระอาจารย์ครับมันเหมือนกันมันแตกต่างกันยังไงครับผม
เอาแบบย่อๆก่อนนะ
ครับ
จะได้เห็นหัวเรื่อง ว่าบุญวาสนาบารมีที่ท่านอาจารย์ยกมาเป็นประเด็นเนี่ย ขอพูดเป็นภาษาธรรมดาธรรมดาฟังง่ายๆนะ คำว่าบุญ ก็คือความดีงามที่ใครๆก็สามารถทำได้ถ้ามีศรัทธาจะทำแต่ก็ใครๆก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีศรัทธาจะทำ เมื่อทำบุญอยู่เนืองๆทำจนเป็นอาจินเป็นอุปนิสัย ก็ให้เรียกว่าวาสนา นะครับแล้วถ้ามีใจน้อมว่าให้บุญนี้เป็นเหตุปัจจัยให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานก็จะเป็นบารมีนี่สั้นที่สุดอาจารย์
ครับ
ทำความดีทำอยู่บ่อยๆจนมีเป้าหมายชัดเจนว่าคือพระนิพพาน จึงจะได้ครบว่าบุญวาสนาและบารมีครับ
อืม ท่านอาจารย์ครับ อย่างผู้ที่บวชเข้ามากับผู้ที่ไม่ได้บวชมีบุญมีวาสนาบารมีแตกต่างกันยังไง
คืออย่างนี้นะเอาเป้าหมายเราค่อยขยายลงมานะ
ครับ
ผู้ที่จะสามารถเข้าถึงพระนิพพานได้เนี่ยเป็นพระก็เข้าถึงได้
ครับ
เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เข้าถึงได้ อย่างยกตัวอย่างมาอย่างเช่นพระบิดาของพระพุทธเจ้าคือพระเจ้าสุโธทนะเนี่ย ก่อนจะนิพพานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ หรือว่ามีโยมอีกหลายๆคนที่เป็นพระอรหันต์แต่คำว่าพระนี่ไม่ได้แปลว่าโยมเป็นพระนะแต่เป็นคำยกย่องคุณธรรมหรือของที่ล้ำค่า อย่างธรณีก็เรียกว่าพระธรณีพระแม่น้ำก็พระคงคา แผ่นดินก็แผ่นปฐพีอย่างนี้เป็นต้นนะ คำว่าพระนะพระจันทร์พระอาทิตย์อะไรที่มีคุณล้ำเลิศก็ใส่พระมาตามแบบฉบับภาษาไทย
ครับ
แต่ภาษาอื่นๆก็ไม่มีคำว่าพระอย่างพุทธเจ้าก็คือพุทโธไม่มีพระพุทโธ นะพระเจ้าสุโธนะก็มีมีพระสุโธทนะก็ไม่มีก็สุโธทโนอย่างนี้เลยเป็นภาษาบาลีที่นี่คำว่าพระเป็นคำเติมให้เป็นการให้เกียรติยกย่อง
ครับ
ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณสูง ทีนี้อย่างนี้ท่านอาจารย์ ความดีที่ ภิกษุทำกับความดีที่ฆราวาสญาติโยมทำพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ว่าเพศของคฤหัสถ์นั้นมีสิ่งขัดข้องมากมายเหลือเกิน ถ้าจะพูดง่ายๆว่าเป็นเพศที่เนิ่นช้าต่อการเข้าสู่เป้าหมายปลายทางคือมรรคผลนิพพาน ถ้าใครจะมีความสามารถในเพศของคฤหัสถ์ แล้วสามารถบรรลุธรรมได้เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาต้องเป็นอัธยาศัยที่สั่งสมมาดีล้ำเลิศ แต่ถ้าให้สม่ำเสมอกัน นางทองมีนายทองดีกับพระทองคำ
ครับ
มีอัธยาศัยสั่งสมบุญมาเสมอกัน การเกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้ก็เกิดมาเพื่อจะให้เข้าถึงธรรมเหมือนกัน แต่ว่าเข้าไม่พร้อมกันนะ สมณเพศนั้นง่ายสัปปายะต่อการเข้าถึงมรรคผล แต่ว่าเพศคฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยมนั้นนะไม่สะดวกไม่รวดไม่เร็วเพราะมีสิ่งขัดข้องมากมายหลายประการ รวมถึงภาระรับผิดชอบในอัธยาศัย ถ้าเป็นพระก็ไม่มีพันธนาการ สามารถที่จะทิ้งเบื้องหลังซึ่งเป็นโลกียะทั้งหลายเนี่ยเข้าสู่โลกุตระได้โดยตรง แต่ของโยมนั้นต้องพยายามทิ้งเรื่องราวโลกีซะก่อน เมื่อทิ้งได้ถึงจะมั่นไปสู่การบรรลุมรรคผล นั้นถ้าถามว่าของพระกับของโยมต่างกันไหมต่างท่านอาจารย์ ต่างแม้แต่มีอัธยาศัยมาเสมอกันอย่างเช่นเพื่อนสองคน สั่งสมกรรมดีมาด้วยกันในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนู้น องค์หนึ่งมาบวชเป็นพระแต่อีกคนหนึ่งยังเป็นฆราวาสญาติโยมอาจจะเป็นคหบดีเศรษฐีก็ตาม แต่ว่าผู้เข้ามาบวชนั้นสามารถบรรลุธรรมได้เร็วกว่าผู้ที่ไม่ได้บวช แต่นั้นถ้าถามว่าอัธยาศัยของพระกับโยมต่างกันไหมเนี่ยต่างกันอย่างที่ว่ามาท่านอาจารย์
ครับ นักบวชในพระพุทธศาสนานี้ทำไมถึงแบ่งเป็นลำดับขั้น
แบ่งยังไง
ก็เดี๋ยวเป็นพระภิกษุ ภิกษุณี สามเณร สามเณรี สิกขมานา หรือว่าอุบาสกอุบาสิกา
เอาเอาอย่างนี้นะเอาบริษัทก่อนนะ
ครับ
บริษัทในพระไตรปิฎกมีหลายแบบบริษัท เช่นบริษัทแปด
ครับ
บริษัทหก
อืมมีหลายบริษัท
บริษัทสี่นะแต่เรามักจะรู้เฉพาะบริษัทสี่
ครับ ครับผม
ถ้าบริษัทแปดเนี่ยก็คือบริษัทสี่เนี่ยเราเพิ่มไปอีกสี่ก็มีขัตติยะบริษัทขัตติยะมหาศาลบริษัทพราหมณ์มหาศาลบริษัทเศรษฐีมหาศาลบริษัทแล้วก็เทวบริษัท
ครับ
นะก็จะเป็นบริษัทแปดพอดี
ไอ้ที่ผมถามเนี่ยนะพระอาจารย์มันมีวินัยอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่า
ครับ
ภิกษุเนี่ยไม่ให้ ซื้อขายแลกเปลี่ยนแต่ว่าแลกเปลี่ยนได้กับใครกับคือเพื่อนสาธมิกห้า
อ๋อคือคืออย่างนี้นะท่านอาจารย์ต้องแบ่งเพศก่อนนะ
ครับ
เพศบรรพชิตกับเพศคฤหัสถ์ต้องแบ่งอย่างนี้ก่อน
อ๋อครับ
เพศบรรพชิตนั้นไม่บริโภควัตถุสิ่งของใช้สอยใดๆซึ่งเหมือนกับคฤหัสถ์
อืม
หรือ วัสดุอุปกรณ์สิ่งของใดที่คฤหัสถ์เพศเขาใช้สอยบริโภค เพศบรรพชิตจะไม่บริโภควัสดุอุปกรณ์หรือบริขารอย่างนั้นแยกกันชัดเจน อย่างชาวบ้านเขาใช้เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มแบบนั้นแต่เป็นพระก็ใช้เครื่องนุ่งห่มแบบนี้
ครับ
จะไปเครื่องนุ่งห่มแบบชาวบ้านมาใช้ก็ไม่ได้อย่างยกตัวอย่างนะ เสื้อกันหนาว อาจารย์เห็นพระใส่เสื้อกันหนาวไหม
ก็ก็เห็นเคยเห็นอยู่นะ
อาจารย์เคยเห็นพระเอาจีวรเอาสบงเอาผ้าอาบน้ำไปตัดเย็บเป็นเสื้อมานุ่งทำงาน ตัดไม้ก่อสร้าง ปรับปรุงบริเวณสถานที่พัฒนาวัดเคยเห็นไหม
เคยเห็นครับ
เออนั่นแหละอันนั้นเป็นเป็นเครื่องแบบของชาวบ้าน
อ๋อแบบชาวบ้านเขาใช้
พระไม่ควรใช้เครื่องแบบอย่างนั้น
อืม ครับ
นะครับถ้าจะทำก็
ถึงแม้ว่าจะเป็นผ้าเหลืองเนี่ยนะ
เป็นผ้าเหลืองก็เป็นแต่ผ้าเหลืองเพราะชาวบ้านก็เสื้อสีเหลืองก็มีสีเดียวกับพระก็มี
โอ้ ครับ
เมื่อเราเอาจีวรหรือผ้ากาสาวพัดไปตัดเย็บเหมือนคฤหัสถ์มาใช้มันก็บริโภคอย่างคฤหัสถ์นั่นเอง
อ๋ออันนี้เรียกว่าเหมือนกับคฤหัสถ์
ครับ ถ้าถามว่าเราใส่ชุดอย่างนี้ออกไปตลาดเก้อเขินไหม เก้อเขิน
ก็เขินครับ
เพราะมันเป็นเหมือนชาวบ้าน
มันเหมือนเขา
มันไม่เหมือนพระ
อืมครับ
เพียงแต่เหมือนสีแต่รูปทรงไม่เหมือน
อืม ครับ
นะอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็บิณฑบาต อาหารก็เหมือนกันอาหารที่บริโภคสำหรับชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นภาชนะไม่ว่าจะเป็นการหุงหาไม่ว่าเป็นวิธีกินหรือฉันก็แตกต่างกันไม่เหมือนกัน แม้เสนาสนะชาวบ้านเขาอยู่บ้านเรือนรูปทรงแบบนี้ บรรพชิตก็อยู่รูปทรงแบบนี้ ก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
แม้แต่ยารักษาโรคก็เหมือนกันชาวบ้านเขาไปหาหมอไหนก็ได้แต่พระก็ต้องหลักๆก็คือยาดองด้วยน้ำมูดเน่า
อืม ครับ
เนี่ยไม่เหมือนกันอาจารย์ดังนั้นการบริโภคไม่เหมือนกันพระพุทธเจ้าจึงขีดข้อจำกัดเครื่องบริโภคของพระเอาไว้ว่า ในสายนักบวชหรือเพศบรรพชิตเนี่ยจะมีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกัน
มีอะไรบ้างครับ
ซึ่งจะบริโภคบริขารเหมือนกัน หนึ่ง ภิกษุ สอง ภิกษุณี สาม สามเณระ สี่ สามเณรี และห้า สิกขมานา
ครับ
ถ้าได้ของอย่างใดอย่างหนึ่งมา ไม่ได้ขนาดตามที่ตัวเองต้องการใช้ อย่างเช่นพระองค์อ้วนๆสูงๆ แต่เวลาโยมเขาถวายผ้าจีวรมากับเป็นผืน ไม่ไม่พอขนาดห่มแล้วก็ลอยสูงเกินไปก็พูดง่ายๆว่าพระองค์ใหญ่แต่ได้บริขารขนาดเล็ก หรือสามเณรองค์เล็กแต่ก็ได้บริขารขนาดใหญ่ เพราะว่าเขาถวายมาเขาก็ไม่ได้ดูว่าขนาดไหนสำหรับองค์ไหนประเคนมาประเคนมาพอมากางดูอุ้ยของเราเป็นพระองค์ใหญ่ทำไมได้จีวรผืนนี้น้อย ส่วนเณรองค์โน้นตัวนี้น้อยกับได้จีวรผืนใหญ่ๆ ก็ให้แลกเปลี่ยนกันได้นะอาจารย์
ครับ
เพราะสหธรรมิกห้านี้มีบริขารอย่างเดียวสามารถแลกเปลี่ยนกันได้แต่ไม่เรียกว่าซื้อขาย
ถ้า
เรียกว่าแลกเปลี่ยน
ถ้าเรียกว่าสาธมิกห้าก็แสดงว่าเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาใช่ไหม
ครับเป็นนักบวชในพุทธศาสนาเรียกว่าสหธรรมิกห้าก็คือมีธรรมเครื่องอยู่มีศีลมีวัดเหมือนกัน
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าขนาดของศีลไม่เท่ากัน
ภิกษุมีศีลเท่าไหร่
ภิกษุมีศีลโดยสิกขาบทและสองร้อยยี่สิบบวกอธิกรณสมถะสำหรับวินิจฉัยเรื่องสิกขาบทต่างๆอีกเจ็ดเท่านั้นเอง
เป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับส่วนภิกษุณีเนี่ยมีเยอะหน่อยภิกษุณีพระพุทธเจ้าไม่อยากจะให้อยู่ในศาสนานาน
แล้ว ภิกษุณีล่ะ ครับ
เพราะสร้างปัญหาให้ศาสนามากเพศผู้หญิงเนี่ย
อืม
ก็เลยกำหนดเอาไว้ให้รักษาศีลเคร่งครัดขึ้นถึงสามร้อยสี่สิกขาบทรวมอธิกรณสมถะอีกเจ็ดเป็นสามร้อยสิบเอ็ด
สามร้อยสี่ อืม
ส่วนสามเณรมีสิกขาบทสิบและเสขียวัตรเจ็ดสิบห้า
สามเณรคือเณรผู้ชาย
สามเณรละสามเณรีเหมือนกัน
ครับ
ส่วนสิกขามานาเนี่ยให้รักษาสิกขาบทเพียงหกข้อตลอด สองปี
สิกขามานานี่อธิบายหน่อยครับ
สิกขามานาก็คือผู้หญิงที่เป็นสามเณร หรือเป็นชาวบ้านอายุครบยี่สิบแล้วอยากจะบวชเป็นภิกษุณี ให้บวชเป็นสิกขามานาก่อนถือศีลหกข้อคือศีลห้าบวกศีลข้อหกห้ามกินอาหารมื้อเย็น
อืม ครับ
ตลอดสองปีพร้อมด้วยข้อวัดปฏิบัติอื่นๆอีกมากกว่าสามเณร
อืม
สำหรับเตรียมตัวฝึกให้พร้อมที่จะบวชเป็นภิกษุณีนั่นเอง
มากกว่าสามเณรอีก
มากกว่าสามเณรอีกครับ
อืมต้อง
มีข้อปฏิบัติอีกเยอะแยะเลย
ตลอดสองปี
ครับอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ครับอยู่คนเดียวก็ศีลขาด บวชไม่ได้
เพราะข้อนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้ ภิกษุณีได้หมดไป
เอ่อก็ไม่ใช่เลยทีเดียวนะอาจารย์นะ ไม่ใช่เลยทีเดียวเพราะว่า ภิกษุณีในยุคหนึ่งเนี่ยจะทำให้คือพูดง่ายๆว่าผู้หญิงถ้าไปอยู่ที่ไหนไม่อยู่ในครอบครัวเนี่ยจะหาเลี้ยงชีพลำบาก
ครับ
แม้แต่ถือบาตรไปเหมือนกับพระชาวบ้านก็รังเกียจเอ๊ะเป็นผู้หญิงมาเดินบิณฑบาตทำไม
อืม
ทำไมไม่ให้ครอบครัวเลี้ยงดู หรือบางทีถ้าผู้หญิงเดินถ้าภิกษุณีเดินเข้าแถวบิณฑบาตกับภิกษุไปสายตาชาวบ้านมองก็เอ๊ะมันยังไงเนี่ยทำไม
อืม
ภิกษุผู้หญิงมาเดินตามภิกษุผู้ชายมีอะไรกันหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมก็เลยเพศผู้หญิงเลี้ยงชีพลำบากถ้าไปอยู่ที่ไหนก็มีภัยมาก
ครับ
ขนาดพระเองยังลดลงลดลง
ครับ
ซึ่งมีภัยน้อยกว่าผู้หญิงผู้หญิงมีภัยมากกว่าก็ยิ่งหายไปไวกว่าผู้ชายท่านอาจารย์
ฮะ อืม อันนี้คือนักบวชในพระศาสนาปัจจุบันนี้
ครับ
ซึ่งภิกษุณีหมดไปแล้วแต่ว่าก็ยังเห็นบวชกันอยู่เยอะ
เอ่อจะเรียกว่าหมดไหมถ้าในแวดวงพระพุทธศาสนาเอามารวมกันทุกนิกาย
ครับ
ซึ่งปัจจุบันมีนิกายใหญ่ๆอยู่สองนิกาย คือนิกายเถรวาทกับมหายาน
ครับ
นะมหายานเนี่ยภิกษุณีนี่เยอะมากนะอาจารย์นะดีไม่ดีเยอะกว่าภิกษุอีกนะ
อืม ภิกษุณีเนี่ยนะ
ภิกษุณีครับเยอะมาก
เขาไปบวชกันที่ไหนยังไงฮะ
ไม่ว่าเป็นภิกษุณี ทิเบตจีนเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันเป็นต้นนะ
อืม แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ไทย
อ่าไม่ใช่ไทยไทยก็มีนะ ภิกษุณีวัดมหายานในไทยก็มีมีเยอะครับ
อ๋อแบบว่าวัดแต่เป็นมหายาน
แต่เป็นมหายาน
แต่ว่าเถรวาทของเรานี่ไม่มีแล้ว
เถรวาทเนี่ยถามว่าไม่มีใช่ไหมพระวินัยไม่ได้บอกว่าไม่มี
อืม
สามารถมีได้
ครับ
นะครับสามารถมีได้แต่ว่าหาได้น้อย หาได้น้อยปัจจุบันก็มีภิกษุณีไทยอยู่จำนวนหนึ่งเยอะพอสมควรถ้าจะนับนับแล้วก็ประมาณสัก สองสามร้อยนู่นนะ แต่ว่าในระบบการปกครองคณะสงฆ์ไทยยังไม่ยอมรับเป็นภิกษุณีถูกต้องตามกฎหมายแต่เป็นภิกษุณีถูกต้องตามธรรมวินัยได้แต่บริหารการคณะสงฆ์ยังไม่ได้รับสังกัดเขาเป็นงานบริหารของคณะสงฆ์ครับ
ไปบวช อืม ครับ อ๋อนี่ก็เรียกว่าภิกษุณีเหมือนกัน
ก็ภิกษุณีภิกษุผู้หญิงนั่นแหละ
ครับ